นะเดี๋ยวอย่างที่คุยกันนะเรามีรางวัลใหญ่นะใหญ่ๆค้างเมื่อคืนนะผมจะไม่จับเพราะว่าเราต้องพิสูจน์ใจว่าคราวนี้ เรา จับเบอร์คนที่อยู่นะถึงได้รับรางวัลนะท่านประธานนะเอาคนที่อยู่นะที่ ได้รับรางวัลในส่วนนี้เป็นรางวัลใหญ่นะเป็น หวงจือนะฮะขวดใหญ่นะฮะ 3,600 นะครับ 3,600 ท่านประธานตั้งใจจะมามอบให้กับพวกเรา นะครับแล้วยังมีผลิตภัณฑ์ จะเอาแค่รางวัลเดียวดี <laughs> นะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะที่ท่านวัยเกษียณแล้วนะครับตอนนี้สุขภาพดีได้มาเยี่ยมเยือนจังหวัดกาญจนบุรีนะมาพร้อมประธานก็ขอกราบเรียนเชิญท่านพลตรี ศิระ มาเป็นเกียรติ สาระ <laughs> สาระนะครับขอเอาอะไรมาจับรางวัลให้กับ พี่น้องชาวเมืองกาญสักหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านครับ สามรางวัลนะครับ
รางวัลแรกเป็นอะไรคะ
เราจะ
เอาอะไรก่อน
อันนี้ชอบก่อน รางวัลที่ชอบก่อนเอาให้อยู่เอาให้อยู่ ครับ
กับผู้ที่รับรางวัลนะครับดีท็อกซ์เมื่อคืนได้ทานกันไหม
ไม่กล้า
ไม่กล้าทาน
รู้ว่าดีรู้ว่าดีจริง
โอ้ไม่น่าทานโอเคครับผู้ที่โชคดีนะครับได้แก่คุณสำราญครับอยู่นะฮะ
โอเค
พี่สำราญเชิญครับเชิญครับมารับจากกับมือท่านพลตรีสาระวงศ์สวัสดิ์ได้เลยครับเรียนเชิญครับโอเคครับต่อไปต้นเจีย